สวัสดีครับ ผมอาจารย์ณัฐ สยามอมูเลท คอลเลคชั่นครับ วันนี้ก็จะมาพามาพบกับแร่อีกตัวที่เป็นแร่หายากนะครับ แร่ Yttrium นะครับ กลุ่มแร่ earth นะครับ ที่จะพบในพระเครื่องบางรุ่นนะครับ แร่ Yttrium นะครับ ตัวย่อเนี่ยก็คือตัว Y นะครับ มักจะพบในแร่ซีโนไมต์หรือว่าโมโนเอ่อโมนาไมต์นะครับ คือเกิดในดินในธรรมชาติทางภาคเหนือของประเทศไทยนะครับ พระที่จะมีพบนะครับ พระคง พระรอดนะครับ พระกุเขาถ้ำเสือนะครับเอ่อก็จะพบค่าเนี่ย แต่พบระดับเล็กน้อยนะครับ คือจะอยู่ใน ศูนย์จุดห้า นะครับ ไม่เกิน หนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะครับ และถ้าเกิดค่าตัวเทียมเนี่ยนะครับ จะมากับค่าพวกเอ่อตัวซิลิคอนนะครับ อลูมิเนียมนะครับ แล้วก็โพแทสเซียมนะครับ ซึ่งจะเป็นค่าที่เกิดจากดินโดยตรงนะครับ แร่นี้ครับจะเป็นแร่ที่อาจจะเคยได้ยินนะครับ แร่ earth นะครับ แร่นี้จะเป็นแร่ที่เกิดจากการเอ่อนำเอ่อดินพวกนี้นะครับ มาบดผงนะครับ ผสมเป็นเนื้อพระนะครับ ถ้าผงเก่าแท้ๆเนี่ยจะเป็นพวกใช้เท่าว่านโบราณนะครับ จะพบปะปนอยู่เล็กน้อยนะครับ แต่ถ้าพบสูงผิดปกตินะครับ หรือพบในพระโลหะเนี่ยอาจจะต้องมีความสงสัยนะครับ ว่าอาจจะเกิดจากการปนเปื้อนหรือว่าทำอะไรผิดปกติขึ้นมานะครับ ถ้าเจอแล้วตัวไอ Yttrium นะครับ แล้วแต่ไม่พบตัวโพแทสเซียมหรือซิลิคอนนะครับต้องตั้งข้อสงสัยเป็นอย่างมากนะครับ แร่ธาตุนี้นะครับ ถึงจะไม่โดดเด่นนะครับ แต่เมื่อพบแล้วสามารถบ่งบอกถึงแหล่งดินนะครับ กรรมวิธีในการทำได้นะครับ เพราะว่าเป็นแร่ที่มีที่มาเฉพาะ ทีนี้ก็ต้องมาดูนะครับว่าเมื่อเมื่อเอ็กซเรย์ออกมาแล้วนะครับ จะมีค่านี้มากน้อยขนาดไหนนะครับ สามารถติดตามในคลิปถัดไปได้นะครับ สวัสดีครับ